ประวัติส่วนตัวของคิริว มิสึกิ หนุ่มสุภาพบุรุษหน้าหวานสุดอ่อนโยนจากเรื่อง windbreaker ใครบ้างไม่หลงเสน่ห์ในความอ่อนโยนของเขาอะ look ดู bad boy แต่จริงๆแล้วนุ่มนิ่มกว่าที่คิดนะ 1. เขาเป็นนักเรียนจากโรงเรียนมัธยมปลายฟูรินปี 1 ห้อง 1 เกิดวันที่ 19 สิงหาคม ราศีสิงห์ ส่วนสูง 165 เซนติเมตร น้ำหนัก 60 กิโลกรัม คือ size mini น่ารักมาก คือตัวเล็กกว่าฉันอะอุ๊ย มีกรุ๊ปเลือด A และสีประจำตัวคือสีชมพูอ่อน 2. สิ่งที่ชอบคือเกมและเรื่องสนุกสนุกน่าตื่นเต้น และสิ่งที่เกลียดที่สุดคือความคิดหัวโบราณ ล้าสมัยและทัศนคติที่เหมารวมทางเพศ แพนเค้กเป็นอาหารที่เขาชอบมากที่สุด ส่วนของกินที่เกลียดที่สุดคือบวยดอง 3. คิริวซังเนี่ยเป็นคนที่ taste ดีและแต่งตัวดูเข้ากับตัวเองมากเลยนะ ชอบใส่เสื้อเชิ้ตลายน่ารักน่ารักทับด้วยเสื้อนอกแบบ oversize กางเกงแบบทางการและรองเท้าหนัง ที่มีสำหรับไปโรงเรียน1คู่ และสำหรับไปเวทอีก1คู่ แถมยังใช้แชมพูแบบที่มีกลิ่นหอม น้ำหอมก็จะฉีดกลิ่นหวานๆที่ดมแล้วชวนให้รู้สึกดี แถมยังเจาะทั้งหูคิ้วคางอีกหลายรูเลย แต่จะเจาะที่ร้านเฉพาะทางเท่านั้นนะ 4. งานอดิเรกของเขานะคะก็คือการเล่นเกม เพลงที่ชอบก็คือเพลงในเกมนั่นแหละ เหมือนเวลาเราดูอนิเมะเราชอบฟังเพลงอนิเมะอะ feel คล้ายๆกัน เคสโทรศัพท์จะเป็นแบบซิลิโคนหนาปึกเหมือนน้องไส้กรอกในอนิเมะเลย แถมยังชอบพกกล่องใส่กิ๊บที่ทำหายบ่อยๆ กับกระเป๋าตังหนังแท้แบบพับครึ่ง 5. สถานที่โปรดจะเป็นแถวหลังสุดของห้องเรียน เพราะสามารถมองเห็นเพื่อนๆทุกคนได้หมดทั้งห้อง วิชาที่ถนัดนะคะ ไม่มีเป็นพิเศษ และวิชาที่ไม่ถนัดก็ไม่มีเป็นพิเศษเหมือนกัน คนที่นับถือหรือรุ่นพี่ที่ชื่นชอบก็คือพี่สาวคนสวยของตัวเองนั่นแหละ แถมเขายังมีทักษะพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือ การเล่นเปียโนและร่ายรำแบบญี่ปุ่น อ๋อ อีกอย่างหนึ่งก็คือตอบแชทด้วยความไวแสงอีกด้วย 6. ถึงแม้จะชอบทำตัวตามอำเภอใจ และเห็นหน้าตาเป็นคุณชายแบบนี้เนี่ย แต่ฝีมือการต่อยตีก็ดีเยี่ยมจนผิดกับหน้าตาเลย แม้จะเป็นคนที่ตัวค่อนข้างเล็ก แต่ก็สามารถใช้ฝ่ามือกระแทกใส่คู่ต่อสู้ ไม่ให้เข้าใกล้ตัวเองได้ 7. ความลับของคิริวซังนะคะ ก็คือเขาเนี่ยอาศัยอยู่ในบ้านที่หลังใหญ่แบบสุดๆ แต่ความฝันคือการไปใช้ชีวิตสุขสบายอยู่ที่บ้านนอกนะ 8. วีรกรรมในช่วงนี้ก็คือ เสียสถิติ login เข้าเกมมือถือติดต่อกันทุกวันเลย และสุดท้ายสิ่งที่ต้องทำตอนตื่นนอนในทุกๆเช้าก็คือ การ login เพื่อรับโบนัสภายในเกม นี่ก็จะเป็นประวัติคร่าวๆของคิริว มิสึกิพ่อหนุ่มนิสัยสงบและอ่อนโยนพร้อมยื่นมือเข้ามาช่วยทุกคน และเขาเนี่ยจะตอบสนองอย่างรุนแรงกับเด็กผู้หญิงมากเป็นพิเศษ เรียกได้ว่าเป็นสุภาพบุรุษของแท้เลย บอกเลยนะ ไม่ว่าคุณจะเมนใครก็สามารถหวั่นไหวกับตัวละครนี้ได้ค่ะ แล้วทุกคนล่ะอยากให้ทำประวัติของตัวละครไหนอีกก็ลองคอมเมนต์มาได้